ทักปกหาใส่เส้นพลาสติกหรือเส้นฝางแข็งเส้นฝางแข็งรัดเครื่องของความยาวความยาวประมาณเม็ดแปเซนเอามาเห็ดเป็นเส้นน้อยประมาณนี้เริ่มต้นเอาเาห็ดเป็นวงมน วงมุลที่หนึงแปะเข้าไปแบบนี้วงมุลที่สองแล้วเอาปลายส่วนเชือกในสอดมาคัดกันแบบนี้แล้วจับไว้แล้วก็เอาส่วนยาวนี้สานเข้าไปสานเข้าไปตามว่างอของวงมุลนี้ เขาไปว่างกลางนี้การสานปอกห้านี mm hmm. ้เขาก็เริ่มต้นจากการสานปอกสามกลพีเนาะ you know? mm hmm. คือกันกับเขาสานปอกสามเริ่มต้นปอกห mm ้า hmm. เม้นมาจากปอกสามเมื่อเขาสานเข้าไปแบบนี้เนาะจะเห็นว่ามีสองวงมุนนี้ mm hmm. เขาต้องได้เอาวงมุมนี้ไขว้ทับกันแบบนี้ บนไข่ทับกันแบบนี้แล้วก็เอาเส้นยาวเส้นสานนี้สอดเข้าไปวางกลางของสวงมุนนี้สอดเข้าไปดึงมาข้างบือขวาแล้วก็เอาวงมุนนั้นมาไปกันอีกไปลักษณะลักษณะให้มันเป็นไหลคัดแบบนี้ ลักษณะเป็นลายคัดแบบนี้เอาจับว้แล้วก็เอาปลายสิ้นสารนั้นสารสอดเข้าไปแล้วก็ดึงมาทางเบื้องซ้ายดึงมาทางเบื้องซ้ายแล้วเขาก็เอาวงมนช่องอันนั้นไปกันอีกไปกันแบบนี้ไปกันแบบนี้ทางออกแล้วก็เอาสิ้นสารนั้นสดลงไป แล้วก็ดึงมาข้างขวามาบบานนี้เราเห็นว่าใกล้จะจอดกันแล้วเขาทางออกแบบนี้จะเห็นสุนทางสุนสั้นออกมาเขาก็ซอดลงไปตามว่างกลางแบบนี้ซอดเข้าไประหว่างเส้นสั้นกับเส้นยาวมันจะคบหอบกันจอดกันกับเส้นสั้นตัวนี้เส้นยาว เส้นเฮาสานอันนี้เส,ส้นสั้นมันจะมาจอดกันลงหูเดียวกันถือว่าสำเร็จขั้นตอนสานโปกสามแบบนี้ถือว่าได้แล้วโปกสามถ้าเฮาต้องการแต่โปกสามเฮาหารสำานีกโกโก้กกพอแล้วเฮาก็เอาส่วนนี้เสื่องเข้าไปน้ำบอลน,นี้ส่วนนี้เฮาก็เสื่องเข้าไปแล้วเฮาก็ตัดได้ถ้าว่าเฮาต้องการแต่โปกสามแต่นี่เฮาสีสานปกห้าเฮา ตื่นไปอีกเป็นหอบทีซี 4. ถือว่าได้สามหอบแล้วหอบทีซี 4. เอามาตึงตัวนี้ออกมาดึงตัวนี้ออกเราดึงข้างเบือขวานี้ออกนี่ส่วนนี้เป็นเส้นแม่ของมันเอาบบได้ดึงเนาะเอาดึงเส้นไกลกับเส้นแม่มานี่ออกแล้วก็สอดเส้นศาสนี้ลงไปสอดเส้นศารลงไปแล้วก็ดึงมาข้างมือขวา แล้ววันนี้เขาจะนําเส้นแม่นั้นไปตลอดเส้นแม่คือเส้นนี้สอดของเส้นนี้เส้นแม่มันจะมาจากเส้นนี้เข้ามานี้ออกมานี้เข้าไป,ปน,นี้เข้าไปแบบนี้นี่เส้นแม่ของมันวันนี้เราจะนําเส้นแม่นี้ไปเขาจะสอดไปตามลวงของเส้นแม่ไปเขาก็ ถึงออกแบบนี้ถึงออกเส้นหนึ่งหมายก็ว่าข้ามสองลอดหนึ่งสอดเข้าไปแบบนี้เส้นที่ห่าสารมันจะประกบกับเส้นแม่นี้ไปเลยแล้วก็เห็นเส้นแม่เข้ามาวันนี้อีกเขาก็มาถึงส้นข้างนี้ออกเส้นแม่มันเข้ามาแบบนี้มาแบบนี้แล้วเขาก็ถึงส้นข้างของเส้นแม่นี้ออกแล้วเขาก็ซอดเข้าไป ข้ามสองรถหนึ่งคือเก้าแต่ว่าดึงมาข้างบือข,ขวาบาทนี้แล้วกสลับข้างข้างนี้เขาก็ดึงทางข้างของส้นแม่นีโอทาง,งข้างของสิ้นแม่นี้อเขาก็ตามสิ้นแม่นั้นไปข้ามสองรดหนึ่งก็ดึงทางออกแบบนี้แล้วก็สอดปลายสิ้นสารลงไปแบบนี้ก็จะนำสิ้นแม่มันไปแบบนี้ เมื่อมาฮอตบอดบอน,นี้แล้วครบฮอปเขาก็ตึงเส้นข้างเบื้องขวานีนอกมันจะเห็นเป็นว่างเส้นมืนจอดกันแบบนี้เขาก็สานเข้าไปตามว่างนี้ข้ามสองลอนนึงคือเก้าแล้วเขาก็ดึงเส้นสานมาเบื้องขวาดึงมาแบบนี้หมายคืาว่ามันเข้าหูเดียวออกหูเดียวกันครับส่วนของเส้นเดิมแบบนี้ถือว่าเขาสานถึกแล้ว ออกมาเส้นอันนี้ป็นส้นสารนี่มันเส้นเดิมนี่ส้นสารออกมาเป็นมีถือว่าถกแล้วถือว่าเฮาสานได้สี่ฮอบแล้วฮอบสี่นี่หมายควาว่าเฮาตามเส้นแม่มันไปตลอดฮอบหานี้ฮอบหานี่ฮามาเบิง่งสังเกตเบิ่งเส้นที่เฮาสานมันมีสองเส้นฮอบสนะี่นั้นมันมีสองเส้นเต็งกันไป เห็นว่ามันมีซองเส้สนเต็งกันไปแบบนี้เพราะว่าเขาตามเส้นแม่มันก็เต็งกันแบบนี้ฉะ mm hmm. นั้นเ่ามาตีสองเส้นทางกลางนะออกแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบบนี้ตีโอกทางออกแล้วเขาก็เส้นสารศาสลลงไปเครื่องกลางแล้วดึงมาเบื้องซ้ายดึงมาเบื้องซ้ายดึงมาเบื้องซ้ายแล้วเขาก็ย้ำมาอีกแล้วเขาก็มาจัดแปลงหน่อยนึงแล้วเขาก็มาทาั่ง ดึงออกจากเส้นมันโคมกันอยู่สองเส้นทางกลางนั้นเฮาดึงออกเอาเส้นเถิงนั้นมาเบื้องซ้ายเส้นลุมไปเบื้องขวาเพ็ให้มันเป็นคู่ไปคู่มันอยู่สองข้างแบบนี้แล้วก็สอดเส้นสานลงไปต่อมาเขาก็มาทางออกอีกเครื่องกลางเพชรให้มันเป็น สองเส้นอยู่ฟากซ้ายสองเส้นอยู่ฟากขวาเขามาทางว่างกลางในอกเครื่องกลางในอกแล้วเขาก็สอดเส้นสารลงไปแบบนี้แลวบัดนี้เขาดึงมาเบื้องซ้ายแล้วก็ย้ำม,มาอีกหน่อยหนึ่งเขาก็มาทางเครื่องกลางในอกเก็ตมันเป็นสองสองฟากฟากละสองเส้นแบบนี้ เราก็สอดเช้นศานตรลงไปแล้วก็ดึงมาข้างขวาสลับไซายขวาแล้วก็มาบ้านนี้เขาก็มาทางนี้มันมันพอดีกันกับบนจอดนี่เลยบนเส้นสั้นขึ้นมานี้เขาทางออกมาจะเห็นว่ามีซองเส้นอยู่คนละฟากแบบน,นี้เขาก็ทาง,งกลางนะออกมาให้มันเป็นป้องแล้วเขาก็สอดเช้นสาตรลงไป มันจะเข้าไปตามว่างของเส้นเดิมออกมานั้นพอดีบรรจุคบฮอบพอดีเลยอันนี้มันเส้นสารสอดออกมาทางนี้อันนี้มันส่วนน,นนี้มันเส,นนส้นเดิมแล้วเขาก็นําบึงเห็นว่าเป็นลายคองหมันแบบนี้สารปกงห้าถือว่าสเร็จขั้นตอนสารปกงห้ามีเพียงสำนี้พี่เนาะ จะเห็นลายมันรับกันออกมาแบบนี้ถือมีความแน่นสมควรเอาดึงบอกแน่นแน่นครับนี่ส่วนนี้ถ้าเราต้องการซํำนี้เราเรา,าอยากให้เห็นส่วนนี้เราก็เอาส่วนสั้นนี้เน็บเข้าไปเน็บเข้าไปแบบนี้นเน็บเข้าไปอันนี้มันสั้นพูดไปนเนาะธรรมดาเขาจงไปยาวกว่านี้เังหน่อยอเน็บเข้าไปแบบนี้มันกกจะอยู่ประมาณนี้ แต่ส่วนยาวนี่เขาก็ตัดข้างพื้นมันออกตัดข้างพื้นมันออกหรือว่าเขาโบยังตัดเขาก็สอดเข้าไปอีกบาทนึงก่อนสอดเป็นไปตามลายเดิมมันพนะสอดไปตามลายเดิมของมันสอดเข้าไปเขาเบิ่งลายเดิมของมันสอดไปแบบนี้สอดเข้าไปแบบนี้แล้วเขาจึงค่อยมาตัดทางพื้นนี้ตัดสดมันออกทางพื้นนี้ หลังจากนั้นเขาก็นําไปรัดเครื่องของไปกกดไปหัดฟักผ้าฟักมีดอันนี้คือว่าเขาต้องการหัดสํนิมายคืว่าสารปรกหาสำเร็จแล้วพี่น้องเขาทางเบึง้งนับเบึง้งก็จะเห็น5้าเส้นใส่นําไปหัดสิ่งของที่เขาต้องการหัดแน่นและมีลายสวยงามกระได้ประมาณนี้พี่น้องขอบใจเด้อที่สมคลิป